สวัสดีครับท่านสมาชิกครับ พบกับรายการ Story Chelsea weeking ครับ ก็พบกับผมครับ Jack Siberia เป็นรายการแรกรายการใหม่ของผมเลยนะครับ ที่จะนำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเชลซีล้วนๆเลยนะครับ มาฝากท่านสมาชิกพี่น้องแฟนฟุตบอลเชลซีกันครับ ในสัปดาห์นี้ครับ ก็ ไปเริ่มด้วยผลฟุตบอล นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ เชลซีเราก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับ ก็ ผลปรากฏว่าเชลซีครับก็สามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์3-0ครับ จากการยิงของโรเบโอลูกากู 2 ลูกเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งลูกจากมาเรโอโควาซิชนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกม ในรายละเอียดกันก่อนก็แล้วกันครับ ก่อนแข่งครับก็มีข่าวว่า ทีมชาติบราซิลครับจะแบนนักเตะนะครับใน 5 ทีมพรีเมียร์ลีกทั้ง 8 คนที่ทางด้านสโมสรไม่ยอมปล่อยตัวไปให้รับใช้ทีมชาติบราซิลนะครับ แต่ว่าท้ายสุดแล้วฟีฟ่าก็ได้เห็นเหตุผลเนื่องจากอังกฤษ ได้ประกาศว่าไม่ค่อยอยากจะปล่อยนักเตะที่ไปอยู่ใน ประเทศที่เป็นสีแดงก็คือสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองครับ ก็หลังจากสรุป ได้ข้อสรุปประชุมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับฟีฟ่ารวมไปถึงบราซิลก็เห็นพ้องกันว่าให้ยกเลิกกฎแบน นักเตะบราซิลที่ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เท่ากับว่าทีโก้ซิลวากองหลังเชลซีครับก็สามารถ ลงช่วยทีมได้ครับ เป็น11ตัวแรกในการพบกับแอสตันวิลล่านะครับ ก็ทำได้ดีครับ หลังจากที่ ซิลวามาช่วยกองหลังเกมรับเชลซีก็ทำให้เชลซีเกมรับเหนียวแน่นขึ้นครับ เกมนี้เชลซี ใช้ 11 นักเตะแรกครับ ประตูประกอบไปด้วยอเดรียเมนดี้ครับ แบ็คขวาเซซ่าอัสปีไกวต้า เนื่องจากว่าริสเจมนั้นถูกใบแดงในนัดที่แล้วครับ กองหลังได้แก่ ทิโก้ซิวา ลงคู่สนามกับรูดิเกอร์ครับ แบ็กซ้ายใช้มาร์กอสอรองโซ แล้วก็คริสเตนเซนครับ แดนกลางใช้ทางด้าน มาเตโอโควาซิชครับกับเอนซัว คู่หน้าใช้ทางด้านคายฮาแวต โรเมโอลูกากู แล้วก็เมสันเมาส์แล้วก็คารอมฮัสซันโอดอนะครับ เมสันเมาส์นี่เป็นตัวสำรองนะครับ ก็เริ่มเกมครับ ลูกแรกเชลซีก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำจากความสามารถเฉพาะตัวของมาโตโควาซิช แตะลอด ดากนะครับ <laughs> แต่ลอดหว่างขาของผู้เล่นแอสตันวิลล่าแล้วก็จะจ่าย killer pass ให้กับทางด้านโรเมโอลูกากู ลูกากูก็ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ครึ่งแรกเชลซีออกนำ 1-0 ครับ ครึ่งหลังเชลซีก็มาได้ประตูที่ 2 ครับจากความผิดพลาดของแผงหลังแอสตันวิลล่าครับจ่ายบอลคืนหลังไม่ดี ทำให้มาโดโควาซิชตามไป ชิงยิงก่อนได้ครับทำให้เชลซีออกนำ2-0 หลังจากนั้นเชลซีก็มาได้ประตูที่ 3 ในช่วงท้าย เกมของครึ่งหลังครับ จาก โรเมโอลูกากูครับจากการผ่านบอล ของเซซ่าอัสปิควยต้าให้กับโรเมโอลูกากู ลูกากูก็แต่งเข้าซ้ายแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับก็จบเกมนี้ทำให้เชลซีเอาชนะแอสตันวิลล่า3-0นะครับเอาใจสปอนเซอร์เลข3เลยนะครับ แล้วก็ยิง ทั้งหมด3ประตูแล้วนะครับสำหรับโรเมโอลูกากูนะครับแล้วก็ชัยชนะนัดนี้ทำให้เชลซี เก็บชัยชนะในพรีเมียร์ลีกครับเป็นนัดที่600ถ้วนเลยนะครับ แล้วก็เป็น1ใน2ทีมที่ยิงเกินที่มีชัยชนะเกิน600ครับต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสถิตินี้ก็ถูกจารึกไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ เชลซีแข่ง4นัด มี10คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผลต่างประตูได้เสียก็เท่ากันเนอะแต่ว่าแมนยูนั้นยิงไป11ครับเสีย3ส่วนเชลซีเรายิงได้9เสีย1ก็ตอนนี้แต้มก็เท่ากับแมนยูนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าสัปดาห์ต่อไปของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ฟอร์มของเชลซี4นัดรวดนี่ฟอร์มดีเหลือเกินครับถูกอกถูกใจแฟนเชลซีไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จะกลับมาแข่งนัดแรกในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันก็แล้วกันว่าเชลซีเราจะเป็นแบบไหนวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมา พบกันใหม่กับรายการ Chelsea Story Weeking ครับได้ใหม่กับ EP หน้าวันนี้ขอให้แฟนเชลซีมีความสุขแล้วกันครับ มีใส่หรือยังฮะ <laughs> วันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนขออนุญาต